บิวเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่งหน้าเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยพึ่งเจ้า cushion ตัวนี้นี่แหละเลยพกติดกระเป๋าตลอดเลยใช้
ด้วย
cushion บ่อยวันนี้ก็เลยจะมาบอก trick ในการเลือก cushion หนึ่งเลยควรเช็คสภาพผิวหน้าตัวเองก่อนนะคะ
ค่ะ
ใครที่เป็นสาวผิวมันเนี่ยควรเลือก cushion ที่ควบคุมความมันใครที่ผิวแห้งก็ควรเลือก
ส่วน
cushion ที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ที่ทำให้หน้าดูชุ่มชื้นสองก็คือเลือก
ค่ะ
cushion ให้เข้ากับสีผิวนั่นเองถ้าขาวกว่าผิวเนี่ยก็จะทำให้หน้าดูวอกดูลอยนะคะข้อที่ 3 ก็คือเลือกคุณภาพของ cushion ที่ดีวันนี้บิวก็เลยอยากจะมาแนะนำเจ้า
วัน
Cossmega BB Marshmallow Glass Skin Serum Cushion ตัวนี้เลยค่ะแพ็กเกจของเขาคือเรียบหรูอลังการเวอร์นะคะทุกคนเปิดมาก็จะเจอกับพัฟนุ่มๆแบบนี้เลยก็อย่าลืมแกะสติกเกอร์กระจกออกด้วยนะ
ค่ะ แล้ว
ตัวนี้บิวได้ลองแล้วพูดได้เลยว่าเขาเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ
นะ
และตัว
ค่ะ
cushion ของเขานะคะ บอกเลยว่าจะปรับสีผิวของเราให้สว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติหนึ่งระดับการใช้ของบิวนะคะบิวก็จะกด
ดับ
cushion มา warm ข้างตลับก่อนลงแบบนี้เลยค่ะเขาจะช่วยให้มีความแบบว่าบางเบาเป็นผิวมากขึ้น
ค่ะ
และตัวนี้นะคะ
และ
บอกเลยว่าปกปิดดีมากๆรอยสิวก็คือหายไปเลยความแตกต่างระหว่างข้างที่ลงกับไม่ได้ลงได้เลยให้งานผิวที่มันสวยมากๆเลยอะทุกคนเป็น
ดู คือเขา
glass skin จริงๆอะ